เออดูละบ่
อีกอันนี้ก็มีเนาะ
这个
ฮะ
အမီလေအဲနော်နော်အဲနော်နော်
มันจะพันอะไรเนี่ยก็กัน
นี่အဲနော်နော်မကချောနေနေ
ชอบนี่ အမကအမကချောနေပဲ
นั่นที่ที่ว่านักแข่งนครที่นั่นวันที่ยาบ้าบ้ามันจะปลาเริ่มกับพัด
ปะกันนะพี่ปะกันนะพี่ปะดุน
อ๋อ
ปะกะตาเอเราจะพุ่งมาพุ่งพุ่งเลย
ဖဲလေ
อ่ะอี
อ๋อ
แกจะพุ่งมาเดี๋ยวเนี่ย
อืมผมอืมอืมอืมอ๋อสลับบอพี่
อืมนะบาพี่
ตบลองจะไปให้เฮามันไปเนี่ยกี่ก็บลอบลอบกว่าบลาเรื่องเมกี่ช่อเอ็นนอยมันแต่กี่ช่อเอ็นนอตอ ภาษาวนะแกแต่แต่คุยพะดว ไอ้แค่ความรัก
เจ๊เนเนได้ยากจะออร์ละพาทีจะถอดที่ต่อละ
ยันน่าเกี่ยวไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
น่าเกี่ยวไม่ได้นะ
แต่ไม่เมย์พี่เย่
นัวนี่ก็
ไม่บอกหมูมันออก
โอ้ยนี่คือโทพนี่อันนี้ข้างไก่โทพนี่
แว่มันก็อี
แม่ต่อแม่
ไม่บอกไอ้
กี่ชาเยอะเออกี่ชาเยอะเบียกันเลยนั่นเออนั่นเสีย
แม่
ใช่เยอะเนี่ยที่
ที่มันเคลียร์บุยดะ
ที่โจนุ่มมูเว้ย ไป
ยันนี่ละสกุลีน่ะเนี่ย
สกุลอะโตเลยวะยูบาโค
โอ้นี่ละโอ้นี่โอ้นี่
อีโอ้กูอ่ะโอ้รถสิไปเพื่อกูแล้วเนี่ย
เอากู
เฮ้ย